ว้าว เฮ้ย
ไม่สุกว่ะพี่
เขาตั้งใจแบบนี้ อะไรอ่ะ
หมอใช้มือ
เนื้อแม่งโคตรน่ากินเลยว่ะไอ้โจ้ที่บ้านวัตถุดิบทำอย่างนี้ได้ไหมได้อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
จัดไป
คือเมื่อวานเนี้ยได้ทำสเต็กไว้ใช่ไหมก็เลยเหลือชิ้นหนึ่งแล้วเราก็ dry brine ไว้ในตู้เย็น dry brine คือการที่เอาเนื้อเนี่ยมาพักในตู้เย็นไว้เป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะผิวนอกเนี่ยมันจะแห้งแบบแห้งแก๊กๆเลยจะไม่มีความชื้นเลยอันนี้คือเนื้อสันนอกนะครับออสเตรเลียขุน100วันนะยี่ห้อฮาวี่มันก็จะมีไขมันส่วนเกินนิดนึงเราเอาไขมันตรงนี้มา ทำเป็นน้ำมันได้
ไปก่อนละไปแล้วไปแล้ว
นี่น้ำมันร้อนเราลงกันเลย
โอ้แต่เสียงมันซ่ามาก
เคล็ดลับของผมนะ พอลงจี่ปุ๊บ ผมทำไงรู้ป่ะผมพลิกด้านเลย
ยังไงฮะ
ผมพลิกด้านเลย
นี่สี่ปุ๊บคุณพลิกเลย
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับผม
ถ้าผมไม่พลิก
อ่า
เวลาเนื้อโดนความร้อนเนี่ย
อ่าฮะ
น้ำในเนื้อจะวิ่งหนี
โอเค
แต่ถ้าเราโดนความร้อนไปปุ๊บมันเหมือนการ ปิดผนึกซีลอะ ซีลไม่ให้
ไม่ให้ออกมา
เนื้อน้ำมันออกมา
โอเค ว้าวความรู้
ลงปุ๊บผมพลิกด้านเลยแล้วผมก็จะย่างฝั่งนี้ไป เนี่ยแล้วเราย่างนะเนื้อขนาดนี้เราย่างสักประมาณ ข้างละ3 นาที
3 นาที
3 นาที นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
โอเค
เป็นไงข้างนอกกรอบไหมเสียง
โอ้โหเสียงแบบครันช์มากเลยนะ
ครันชี่มากเดี๋ยวดูมาหั่นดูด้านในกัน
จัดไป ว้าว เฮ้ย
ไม่สุกว่ะพี่
เขาตั้งใจแบบนี้
อ๋อ
ต้องเป็นอย่างนี้
ไม่ถือว่าสวยนะถือว่าสวยเลยเนื้อเหรอเปล่ามีด
นี่ <laughs>
อะไร
บอกแล้วนี่คือเมนูง่ายๆนะทำแบบเนี่ยมีแค่
ก็ทำเร็วมากเลยนะ
เร็ว
แป๊บเดียวเสร็จ
คืออยากได้ความสุขแค่ไหนแล้วก็คุมได้ดูดิ
อ่ะโอ้โหเนื้อสวยเลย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 
ดูแต่ชิ้นนี่ กินกับวาซาบิเพราะว่าตอนไปญี่ปุ่นเนี่ย
มันเข้ากันเหรอ
นะ เอ้าตอนไปญี่ปุ่นนะเขาย่างเนื้อฮะแล้วเขาก็เสิร์ฟวาซาบิเว้ย
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เนี่ยให้บีบวาซาบิมานี่แล้วก็
อ่ะ
ป้ายบนเนื้อแล้วก็จิ้มกับอะไรนะ
อ่ะฮะ
ซูโย
โชยุชูยุ
เอาส้อมเนี่ย
อ่ะ
ป้ายวาซาบิแล้วก็วางบนนี้
โอเค
ใช่ไหมแล้วก็มือหยิบ
อ่ะฮะ ทำไมคุณไม่ใช้ส้อมวะ เฮ้ยโอ้โห ดูหน้าดิ
โคตรนุ่ม
ดูดิ ดูนะเพื่อนๆนี่ อะไรอ่ะ
หมอใช้มือ
ตีมือก็ได้
ตีมือเขาทำไมอ่ะตีมือเขาทำไมก่อน
ใช้มือแล้วสอนวิธีกินแล้วก็ไม่ทำตามนี่คนถามทำไมวะ
เราคนสุภาพ อืม
ต้องวาซาบิอย่างนี้เลยฮะโปะบนเนื้อนะ
อืม อ่าอ่า
อย่างนี้นะ
อ่า
แล้วมือจับ
ต้องเอามือด้วย
ต้องมือด้วย
โชว์ด้วยอย่างนี้
เอาใจเขาหน่อย
ให้เพื่อนๆดูนะครับจัดไปจัดไป
เป็นไงนุ่ม
เหนียว
พูดเพื่อ